แล้วใช่ไหมเนี่ย
อะไรป่ะครับ
ไปเลยไปเลย
ไม่ต้องเป็นภาคต่อก็ได้นะ
ใช่ไม่ต้องต่อกันก็ได้
เฮ้ยไปทำอะไรกับแคทเร็ว
เข้าเลยค่ะ5 4 3 2 action
แล้วเตียงเรียกเขามามีอะไรเหรอ มีอะไรเปล่า เอาทำไมทำหน้างั้นนะ เฮ้ยเป็นไร
เปล่า
ไม่เปล่าแล้วแหละเป็นไรถามจริง
ไม่มีอะไร
เฮ้ยเป็นไร
เปล่า
เรียกเขามาไหม
ปวดขี้
กวนเป็นไรถามจริง
เปล่า
เฮ้ย
มีอะไร
ถามจริงเป็นไรอ่ะ
โอ้ไปยุ่งกับน้องแคทนู่นปะไป
แคทไหนแคทไหนแคทไหน แคทไหน รู้จักปะ ไม่อยากมาหาเรื่องทะเลาะดิงานก็เยอะเนี่ย
อ๋อ
ขอร้อง
งานสำคัญกว่าใช่ไหม
แต่น้องแคทมาจากไหน
ก็คนเขาบอกมา
ใครบอก ไม่มีเว้ย
ไม่รู้แหละ
ก็ทำงานทำงานทำงาน ว่างก็โทรหาจะไม่มีน้องแคทอะไรจากไหนอีก
ก็เขาบอกมา
ใครบอกมาล่ะ
เพื่อน
เพื่อนที่ไหน เฮ้ยไม่มีเลยคิดมากดิเข้าใจป่ะ คิดมากทำไมเนี่ย
ไม่ได้คิดมากอย่ามายุ่งอ่ะ
เฮ้ย
ก็วันนั้นไปถามคนชื่อแคทมาแล้ว
แคทไหนที่ไหน
มีอะไรจะปฏิเสธวะ
ไม่เห็นเคยรู้จักไม่เคยคุย
อย่าให้เอาหลักฐานมาโชว์อย่า
หลักฐานอะไรหลักฐานอะไรเอามา
พูดมาเลยดีกว่า
พูดว่า ไม่มีอะไรจะให้พูดอะไรอีกอะ ฮะ
ทำไมต้องโกหกด้วยอ่ะ
ไม่ได้โกหกก็ไม่มีอะไรจริงๆก็แค่คนรู้จักกันเฉยๆมันไม่มีอะไรมากกว่านั้น
เอาไหนบอกแคทไหนแล้วคนรู้จักคืออะไร
เขาไม่อยากให้ ตัวเองคิดมากไง จริงๆเว้ยคือมันก็ทะเลาะกันอีกเหมือนเดิมถ้าเราแบบถ้าบอกตามตรงอ่ะก็ต้องมีแบบ เข้าใจมั้ย
ไม่
ถ้ากี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งแล้วที่เป็นแบบนี้กี่ครั้งแล้วที่แบบ
สรุปคนรู้จักหรือว่า เราก็กี่ครั้งแล้วที่เป็นแบบนั้นอ่ะ
ก็รู้ว่าทำงานไม่ใช่เหรอ
และงานกับน้องแคทเกี่ยวอะไรกัน เขามีส่วนตรงไหนในงาน
ไม่
เขาเป็นเลขาเหรอ
ก็แค่เคยเจอกันในงานแบบคุยกันเล็กน้อยแค่นั้นเอง เข้าใจไหม
ไม่ เลิกยุ่งก่อนดีลบเบอร์ก่อนดี
ก็ไม่มีเบอร์จะเช็คไหม
เช็ค แล้วนี่อะไรเนี่ย
อะไรอะไรอะไร
เบอร์ message ใครเยอะแยะเนี่ย
ผมก็ที่พี่ทีมงานเขาส่งมาอะไรอย่างนี้ ไม่มีอะไรหรอกนะ
อ่ะ cut โอเค อ่ะ นั่งรวมๆกันมาคุยสรุป